สู้ชีวิตสุดๆอะ <laughs> ขำโทมัสอะ โทมัสแต่งตัวได้ตลกมากเลยโทมัสอลังการมากเลยอะ ตึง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 เฮ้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 ยกไปยกไปเอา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 ไม่เอามาไม่เอามาไม่เอามา ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทชอบไก่เพื่อแล้วนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนนะคะ มาดูขบวนพาเหรดดาบพิฆาตอสูรด้วยนะคะ เย้ ในที่สุดนะคะเราก็มาทำขบวนพาเหรดดาบพิฆาตอสูรจนได้นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะมีดาบพิฆาตอสูรนะคะภาคใหม่กำลังเข้าลงอยู่นะคะ ก็เลยเราจะต้องมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรสักหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงแรกที่ที่มันเป็นกระแสอะค่ะพี่ริต้าก็ไม่ได้มายังไม่ได้ทำ YouTube อะไรอย่างนี้เนาะเออแต่ครั้งนี้นะคะ เราก็จะได้มาคอมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรบ้างแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะน้องๆ เอฟ ซี นะคะที่จะร่วมนะคะมาเดินขบวนพาเหรดดาบพิฆาตอสูรไปกับเรานะคะ ก็มีน้องขวัญข้าวนะคะ น้องคิม น้องอันซีน้ำขิงวินนี่นะคะ น้องออร่า น้องดาคิ น้องเมธนะคะ น้องมีน น้องน้ำหอมนะคะ น้องน้ำหนาวนะคะ อุ้ยแล้วใครบินอยู่ เฮ้ยบินได้ไงอะ Amazing Thailand เหมือนจันมาก แคปเทนหรอ แคปเทนนะคะ แล้วก็แบมบี้นะคะ น้องไนท์นะคะ แล้วก็น้องเอมี่นะคะ น้องอะตอม น้องมีไม้นะคะ น้องอะไรไม่รู้นะคะ แล้วก็น้องพลอยสวยนั่นเองนะคะ แล้วก็คนนี้คือน้องโทมัสนะ ซึ่งใครที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้าอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะ ที่ ไอ จี และ TikTok rita underscore kitcat ตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่จิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์ survey ว่าอัดคลิปกับริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทเกม Roblox ด้วยนะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เสื้อในชีวิตจริงนะคะ ซื้อสองตัวได้รับ add ด้วยค่ะที่อยากได้ก็ add ไลน์ แอท rita kitcat shop กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายฝากเพลงมีให้รักนะคะฟังเพลงได้ที่หน้าช่องเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราเริ่มไปดูขบวนพาเหรดในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไป นะน้องๆตั้งขบวนเลยจ้า ตั้งขบวนเจจ้า อย่าบอกนะว่านี่คือรถแห่ของเราอ่ะ พี่ริต้าจะอึ้งอสระอึงงองูไม่โทมากเลยนะคะ นั่นคงไม่ใช่รถแห่ของเราหรอกเนาะ <laughs> เอ้ยวันนี้มันแลจะดูอลังการน้อยไปหน่อยนะคะ <laughs> ถ้าด้านนั้นคือรถแห่ หรือว่าน้องยังตกแต่งไม่เสร็จเราคิดในแง่ดี มันคือรถของคอปเตอร์เหรอ ขอรถอลังการหน่อยนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆนะคะ เขาจัดขบวนกันก่อนเลยนะคะจริงๆ พี่ริต้าก็ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ดาบพิฆาตอสูรอะไรไป พี่ริต้าเพิ่งดูไปซีซั่นแรก สิบ อี พี ก็รู้จักแค่ไม่กี่ตัวนะคะ ตอนนี้แบบมีทันจิโร่ เนซึโกะ กิยูที่มาประมาณ อี พี แรก อี พี สอง อะไรเงี้ย อ่ะ มีกิยู มีใครอีกอะมีประมาณนั้น แล้วก็มีระหว่างทางก็มีมาคุโมะ มีซาบิโตะอะไรนั้นอะที่เป็นสองสองวิญญาณอะที่ตุยไปแล้วอะ นี่พี่ริต้าก็จำชื่อตัวละครเก่งเหมือนกันนะแต่ว่าพี่ริต้าดูถึงแค่นั้นนะคะ พวกอย่างอื่นเนี่ยก็คือยังไม่ถึง แล้วก็มีอันนั้นอะหมออะหมอที่เป็นอสูรไปแล้วอะอันนั้นก็มีนะคะ แต่ยังไม่ถึงพวกเสาหลักอะไรพวกนี้ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้เรื่องเลยเพราะยังยังดูไม่ถึงนะคะ อสูรทำอะไรคะอสูรเดินเล่นเฉยๆมันจะมีอสูรตัวหนึ่งที่ที่ถือลูกอะไรอะถือลูกวอลเลย์บอลอะเออเออเออลูกวอลเลย์หรือลูกวาฬไม่รู้อะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีอสูรตัวหนึ่งที่เป็นผู้หญิงอะที่ถืออันเนี้ยก็ถือได้นะ <laughs> รถแค่นี้เลยเหรอรถแห่เราเบามากคอปเตอร์รถแห่เราเบามากเบาเกินไปไหมคอปเตอร์ถ้ารถแห่เราเบาขนาดนี้โอ้โหคอปเตอร์ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่รถแห่เบาที่สุดนะคอปเตอร์โอเคตอนนี้นะคะน้องๆเตรียมขบวนกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มมาเดินกันแล้วนะคะหมดไปยี่สิบนาทีกับการเตรียมแถวนะคะดาบพิฆาตอสูรของเราถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวนะคะสาม สอง หนึ่งเราจะเริ่มเดินแล้วนะคะไป เดินเลยค่ะดื่ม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 นี่ Demon Slayer นะคะดาบพิฆาตอสูรวันนี้คือ Demon Slayer Parade นั่นเองนี่โอ้โห นี่ดูดูลีดซะก่อนลีดดูลีดกับพวกอสูรนะคะอสูรปังมากทุกคนดูเลือดฉูดฉาดมากๆเลยนะคะเออน้องๆก็คิดกันได้นะปังมากทุกคนดูอสูรแย่งซีนสุดๆเลยตอนแรกคิดว่าลีดแย่งซีนแล้วนะนี่ทุกคนดูลีดลีดนะคะไล่ท่าปราณวาลีอะไรก็ไม่รู้นะคะท่าสองท่าสามท่าสี่นะคะ <laughs> น่ารักมากๆเลยอันนี้เนซึโกะนะคะน่ารักมากเลยเออไม่ค่อยไม่ธรรมดานะคะลีดลีดกับอสูรนะคะทำให้ทำให้คนถือป้ายดูแย่สุดๆเลยนะคะเพราะคนถือป้ายต้องถือป้ายเลยมีพร็อพอะไรไม่ได้แล้วทำไมพี่ริต้าถูกทิ้งอยู่ตรงนี้อ้าวใครเนี่ยน้ำหอมน้ำหอมดามิเยอร์ของเราโดนทอดทิ้งซะแล้วนะคะพี่ริต้าขอตีสอยให้ตามนะคะไปในนี้ด้วยสิ อีอีอ้าวเฮ้ยมีอะตอมอยู่นี่หว่าอะตอมอะตอมต้องเดินนะลูกพี่ริต้านะคะเหมือนมาหยุดในตรงนี้ของเขาเอ้ยพี่ริต้านั่งตรงนี้ก็ได้ไปต่อเลยค่ะอะตอมลูกเขาเธอของระวังชนนะครับและนั่นเอาหลุดไปแล้วนะคะโอ้เมื่อกี้จะเดินทีไรหลุดทุกทีเลยนะคะงงมากมาค่ะอ๋อพี่ริต้าจะปรับปรับเช้าพี่ริต้าลืมไปจะได้แสงแดดหน่อยนะคะนี่เดี๋ยวเราจะแนะนำสมาชิกด้วยนะคะว่าน้องๆนะคะคือใครและแต่งเป็นอะไรบ้างแล้วพี่ริต้าจะรู้จักไหมมูอิจิโร่มูอิจิโร่คือใครแต่พี่ริต้าชอบอสูรที่สุดเลยค่ะอสูรออกจะปังเกินไปนะคะอสูร <laughs> เลิศเวอร์น้องๆมีความคิดสร้างสรรค์กันดีมากๆเลยนะคะ week นี้ไม่ใช่ week นี้สิวันนี้นะคะมีดรัมเมเยอร์นะคะสู้ชีวิตสุดๆ <laughs> ขำโทมัสอะ โทมัสแต่งตัวได้ตลกมากเลยโทมัสอลังการมากเลยอะ อะไรแต่งเป็นอะไรนะเคียวจูโร่อ๋อปราณเพลิงแล้วถ้าเกิดปราณบุรีนะคะก็จะอยู่ที่เพชรบุรีนั่นเองหนองจอกเคียวจูโร่นะคะดูน้องๆเขาแต่งตัวกันน่ารักมากเลยนะคะน่ารักน่าชัง เออพอเป็นขบวนพาเหรด อะไรแบบนี้แล้วน่ารักมากเลยอะดาบพิฆาตอสูรได้เห็นน้องๆนะคะ แต่งตัวคอสเพลย์กันน่ารักสุดๆ ออกมาเลย นี่โอ้โหและที่สำคัญนะคะ โทมัสนะคะเป็นคนตกแต่งรถคันนี้นะคะ สุดอลังการแต่ทำไมรถมืดมืดเดี๋ยวจะต้องออกมาในความสว่างนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะ proud to present อีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้Brookhaven เขาอัปเดตแล้วนะ ก็คือพี่ริต้ากดถังสีคนเดียวแล้ว แล้วทุกคนจะเห็นเหมือนกันหมดเลย ใช่ เพราะพี่ริต้าเป็นเจ้าของเซิร์ฟอลังการมาก น่ารักมากเลยนะคะ ไม่มีหยุดไม่มีหย่อน วันนี้น้องดูเดินกันคล่องมากเลยนะคะ อ่ะเรามาเริ่มที่คนแรกนะคะของคนที่ถือป้ายนำขบวนนี้นะคะ ก็คือแคปเทนนั่นเองนะคะ แต่งเป็นมูอิจิโร่มูอิมูอิจิโร่ <laughs> ฟุมูอิจิโร่พี่ริต้าตอบถูกหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็น้องพลอยสวยนะคะพลอยสวยพลอยสวยแต่งเป็นอะไรอ่ะ ป้ายบังหมดเลยนะคะ มองไม่เห็นเลยว่าแต่งเป็นอะไร อ๋อ แต่งเป็นมิสมิสลีมิสลีเนาะเออ แล้วก็อันนี้แต่งเป็นใครอ่ะ เมธนะคะ คันคันคานาเอะคานาเอะนี่ใช่ใช่หมอที่สวยๆปะไม่รู้เหมือนกันพี่ริต้าเดา มันจะมีคนนึงที่เป็นหมอสวยๆจำชื่อเขาไม่ได้อ่ะ เพิ่งดูเมื่อวานเอง <laughs> นี่เราจะเดินข้ามมิติแล้วนะเหล่าดาบพิฆาตอสูรทั้งหลาย จะต้องเดินข้ามมิติฮึบนี่หลุดไปอีกมิติหนึ่งแล้ว ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยค่ะพี่ริต้าโทมัสพิมพ์อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกนะคะ อ่ะเรามาดูใครกันต่อดรัมเมเยอร์นะคะ ประกอบด้วยขวัญข้าวที่แต่งเป็นมิสซิลิอ้าวเหมือนกันนะดิใช่ไหมพลอยสวยก็แต่งเป็นมิสซิลิเหมือนกันนะคะ เรามีสองมิสซิลินะคะ แล้วโทมัสก็คือแต่งเป็นเคียวจูโร่นะคะปานเพลิง แล้วก็มีเอมี่นะคะ แต่งเป็นเนซึโกะนะคะ แค่คาบแตงกวาพี่ริต้าสงสัยมากเลยทำไมเนซึโกะต้องคาบแตงกวาด้วย พี่ริต้าคะมันไม่ใช่แตงกวาค่ะ พี่ริต้ามองแว็บแรกยังไงก็แตงกวา แว็บหนึ่งแว็บสองแว็บสามคือแตงกวา น้องๆเป็นระเบียบกันนิดนึงตอนนี้เริ่มลนลานกันแล้วนะคะ แล้วก็มีน้องไนท์นะคะ น้องไนท์แต่งเป็นอะไรดูสิน้องไนท์นะคะ แต่งเป็นเนซุโกะที่ไม่ค่อยเหมือนเนซุโกะเท่าไหร่ ยังมีความเป็นตัวเองอยู่นะคะ อ่า เอมี่ไปแล้วดรัมดรัมเมเยอร์มีดรัมเมเยอร์มี อ๋อ มีสี่คนเนาะ เอ๊ดรัมเมเยอร์หายไปคนนึง น้องก็จะหายทยอยหายกันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะมันเป็นสงครามวิ่งแล้วนะคะ วิ่งตามแคปเทนอย่างเดียวนะคะ แล้วดูแล้วดูท่าเดินแคปเทน วิ่ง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 ให้ไวให้ไวหลุดโลก <laughs> ต้องมีท่าการวิ่งด้วยนะคะน้องๆ เข้าใจไหม เรามาดู lead กันดีกว่านี่พ่นนะคะท่านู่นนี่นั่นสุดอลังการนะคะ lead ความคิดสร้างสรรค์ดีมากเลยนะคะ lead มีใครบ้างเนี่ย ตอนนี้มองไม่ออกเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปฝั่งนั้นก่อน อันนี้คือการเดินขบวนพาเหรดรอบแรก lead นะคะ มีน้องวินนี่นะคะ น้องวินนี่ วินนี่อยู่ไหน วินนี่ วินนี่แต่งเป็นเนซุโกะนะคะ น้ำขิงแต่งเป็นมิสซิลิอีกแล้วนะคะ lead นะคะ แล้วก็โคโจคานาเอะนะคะ แต่งแต่งโดยออร่านั่นเองนะคะ แล้วก็มีน้ำหนาวนะคะ แต่งเป็นเนซุโกะน่ารักมาก แล้วก็มีน้ำขิง อ๋อ น้ำขิงแต่งเป็นมิสซิลิเอาไปแล้วนะคะ lead มีแค่สี่คนเหรอ เหมือน lead น่าจะหายไปคนหนึ่งอีกแล้วนะคะ lead หายอีกแล้วนะคะ แล้วก็มี อ๋อนี่ไงนี่ลีดมีนนะคะน้องมีนเป็นชิโนบุนะคะชิชิโนบุนี่ออกมาตอนไหนพี่ริต้าไม่เห็นเลยพี่ริต้าดูมาสิบ อี พี แล้วยังไม่เจอชิโนบุเลยทุกคนงงมากแล้วก็นี่แล้วก็อสูรนะคะดาคินะคะดาคินะคะน้องสไปซ์นั่นเองนะคะแล้วก็มีจินนี่นะคะแต่งเป็นแต่งเป็นอ่านไม่ออกแป๊บหนึ่งนะคะน้องต้องนิ่งๆนิดแต่งเป็นน้องหมุนน้องหมุนบ่อยมากเลยจนจนอ่านไม่ทันนานาคิเมะเหรอเอ้ยอ่านไม่ทันนะคะอะตอมแต่งเป็นเนซุโกะแบบอสูรอ๋อเพราะเนเนซุโกะก็เป็นอสูรอืมจินนี่โอ้ยอ่านไม่ออกนะคะจินนี่หมุนหัวบ่อยมากเลยเนี่ยแล้วเขาหมุนกันพร้อมกันด้วยนะเขาสามัคคีกันมากเลยอ่ะนี่ข้างหลังนี่คือหอยเม่นเหรอคะงงมากเลยข้างหลังคืออะไร <laughs> จินนี่อ่ะเรามาดูนี่นี่นี่เราต้องไม่ทิ้งเขาไว้ข้างหลังนะคะก็คือคนที่อยู่บนขบวนพาเหรดนะคะคนคนขับเนี่ยคือคอปเตอร์นะคะส่วนคนที่รับบทนั่งสวยๆอยู่บนขบวนพาเหรดเนี่ยมีชิโนบุนะคะได้แก่น้องคิมนั่นเองนะคะแล้วก็มีแบมบี้นะคะแบมบี้เป็นคานาโอะนะคะแล้วก็มีอันซีนนะคะอันซีนแต่งเป็น แต่งเป็นมิมิสซิลิอีกแล้วนะคะเด่นมากเลยแล้วก็มีไมค์ก็แต่งเป็นมิสซิลิเหมือนกันทำไมทุกคนล้วนแต่งเป็นมิสซิลิเพราะอะไรโอนิกิริมากๆเลย โอเค นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างหน้าขบวนพาเหรดเป็นไงบ้างรอบหนึ่งแล้วอย่าลืมพักนะลูกนะ โอ้ยหายใจออกไหมลูกๆแล้วดูแคปเทนเดินแบบเดินย่อขาด้วยนะเดินมาชิ่งตะระตะตึงตะตึงตะตึงสุดๆเลยตะระตะตึงตะตึงตะตึงตะระตะตึงตะตึงตะตึง ตึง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 เฮ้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 โยกไปโยกไปเอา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 ไม่เอามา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 อีหลาโซดาป๊อปอีหลาโซดาป๊อปเฮ้งงมากมาจากไหนนะคะ <laughs> โอเคจบรอบแรกแล้วนะคะเหนื่อยกันไหมลูกๆเหนื่อยกันไหม เป็นไงคะเดินแบบนี้จังหวะเกินค่ะไม่ไหวสวย <laughs> สามสี่นะคะนับสามสี่นะคะสามสี่ไปสามสี่ไปนะคะนั่นนี่ค่ะน้องไนท์น้องไนท์อยากแตกต้องแตกต่างเฮ้ยหนักอยากแปลกต้องแตกต่างสวยงามมากนะคะขบวนพาเหรดเราอ่ะเรามาเช็คสมาชิกกันดีกว่าว่าตอนนี้ใครหายไปบ้างนะคะดัมเมเยอร์หายไปสองคนเหรอเอ้ยไม่ดำมีสามคนอยู่แล้วนี่หว่าใช่ปะไม่ดิดำมีห้าคนปะดำหายค่ะดำหายไปสองคนถูกไหมอ๋อเนี่ยน้องไนท์ดำหายหนึ่งคนนะคะแล้วก็ลีดตอนนี้อยู่ครบแล้วตอนแรกใครหายอ่ะอ๋อลีดก็ครบหมดแน่แหละแล้วก็อสูรก็ยังครบนะคะทุกคนครบกันหมดน่ารักมากๆเลยนะคะเก่งมากๆรอบสองพร้อมไหมเดี๋ยวพี่ลิต้าให้เลือดเป็นการกินให้เพิ่มพลัง <laughs> รอบสองพร้อมไหมอยากให้ในบุ๊กมีดาบเอามีดาบนี่หว่าเออเนี่ยเป็นดาบพิฆาตอสูรเราฟังสัญญาณนะคะฟังสัญญาณจากปืนใหญ่นะคะเราบอกขอห้านาทีไปซื้อตาบุ๊กไม่ทันแล้วค่ะถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวนะคะไปฮึบอ้าวทำไมปืนใหญ่มันไม่ไปอ่ะเฮ้ยพี่ลิต้ากดแล้วมันไม่ไปอ่ะไว้เดินออกมาก่อนไปปุ้งไปได้เลยดีมากค่ะคอยคิดถึงแต่เจ้าไปค่ะเหมือนใช้ปราณปราณวาลี <laughs> ไปแล้วค่ะคอยคิดถึงแต่เจ้าเนอะนี่สวยงามนะคะนี่คือความสวยงามของโลกใบนี้นะคะแล้วดูท่าเดินท่าเดินแบบซิมซิมบิมซิมซิมมากเลย <laughs> ท่าเดินแบบย่องมากเลยอ่ะโอ้ย น่ารักน่าชังนะคะนี่ลีดอีกแล้วนะคะลีดกับอสูรนี่แย่งซีนมากเลยนะคะเนี่ยแย่งซีนความปัง ไม่เหนื่อยกันบ้างเหรอคะเนี่ยเออ ร่ายมนต์กันอยู่นะคะน่ารักมากเลยนะคะลีดนี่เป็นมากกว่าลีดนะคะเนี่ย อันนี้คือการเดินรอบสองนะคะคอยคิดถึงแต่เจ้า โทมัสอลังการมากเลยลูกโทมัสโทมัสเคียวจูโร่อลังการมากเลยลูกพี่โนบุโอ้น่ารักจังเลยคอปเชอร์ปัจจุบันมีคนหลุดหรือยังพี่ลิต้ายังไม่รู้เลยนะ <laughs> ยังมีคนอยู่ครบไหมคะ ยังมีคนอยู่ครบไหมมีดำดำมีเยอะหายไปคนนึงเนาะนอกนั้นก็ไม่มีใครหายเยี่ยมมากเลยถือว่าวันนี้แบบสมาชิกอยู่กันเยอะมากมาเลยจ้ามาเลยจ้าตรงนี้เหมือนตึกบางแสงปะมืดมากมืดมากแต่ล่าแบ้นะคะเจ้าอสูรทั้งหลายน่ารักมากๆเลยน้องไหนอสูรตรงไหนเนี่ยน้องไหน <laughs> น้องไหนอสูรแบบไม่อสูรนี่เนซึโกะน้ำหนาวนะคะนี่โอ้โหหนูแต่งชุดไปรอตั้งแต่ปีที่แล้วเพื่อการนี้เลยค่ะพี่ลิต้าเป็นเกียรติมากค่ะ นี่อสูรไม่ธรรมดาจริงอสูรมีกระดองด้วยพี่ลิต้างงมากเลยอ่ะเขาเป็นหอยเม่นเหรองงมากแป๊บเดียวเอากันจะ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 จบรอบแรกอีกแล้วเอ้ยจะจบรอบสองอีกแล้วนะคะเนี่ย งงมากเร็วมากเลยนะคะเนี่ย พอดีหนูเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะนี่คนที่อยู่บนรถนะคะเขาก็ไม่อ่อมเหมือนกันนะคะเออหายไปไหนแล้วนี่เขาก็ไม่อ่อมนะเต็มที่มากๆเลยนะคะเต้นเต้นแบบนั่งนะคะเต้นแบบนั่งเป็นการเต้นที่สะดวกสบายมาก <laughs> นี่คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อ <laughs> น่ารักมากโทมัสบอกว่าทำไมน้องชอบเดินเกาะพี่ แล้วก็มีน้องบอกว่าหิวโดนัทมั้งคะไหนอะโทมัสมีโดนัทเหรอหรือว่าตัวโทมัสคล้ายๆโดนัทเหรอ <laughs> สวยมากเก่งมากค่ะโอเคต่อไปรอบที่สามนะคะรอบที่สามเดี๋ยวพี่ริต้าเนี่ยจะต้องไปปรับเปลี่ยนตรงเขาเรียกอะไรนะตรงจุดจัดงานนะคะเพื่อที่จะต้อนรับเหล่าอสูรทั้งหลายอยากกินอะไรอยากกินเนื้ออยากกินเนื้อนุชไม่ได้นะจะมากินพี่ริต้าไม่ได้มาถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวรอบสามเราจะต่อเนื่องเลยนะคะรอบสามไม่บอกอยากซื้อดาบบักไม่ได้ค่ะโทมัสบอกทุกคนเดินค้างเลยดีกว่าฮ่าฮ่าเตรียมตัวรอบสามนะคะรอบสุดท้ายแล้วฟังสัญญาณนะคะเนี่ยกดแล้วมันไม่ไปนะต้องมีคนอยู่ในนี้ถึงเออออกมาสิครับรออะไรไป เริ่มมาเลย วู้ฮู้ เดี๋ยวพี่ริต้านำไปก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ริต้าจะไปจัดงานให้เหล่าอสูรนะคะ ได้มาพบปะแฟนมีตกัน งงมาก น้องบอกบีคนอู้ค่ะ น้องบอกแบตจะหมดแล้วนะคะ อันนี้โอ้เรียบร้อยเลยนะคะ งานอีเวนต์เรา เรียบร้อยสวยงามมาก แล้วถ้าเป็นงานอื่นๆนะ งานนี้ได้แหละ เดี๋ยวเราต้องเตรียมจุดพลุนะคะ ต้อนรับน้องๆ อ๋อ อุ้ยเขาเขาละเอียดดีมากเลยนะ ไม่สามารถระเบิดหรือใช้ปืนที่โรงเรียนได้ ในเขตโรงเรียนนะใช้ไม่ได้ แล้วถ้าเอากดออกไปอะใช้ได้ โอ้ อุ้ยเขา sensitive ดีจัง ไม่สามารถใช้ปืนใช้อะไรพวกนี้ในโรงเรียนได้ โอ้ ดีนะ ดีดีดีโห น้องๆมายัง <laughs> วุ่นวายเหมือนตายวันแรกเวอร์ มาค่ะ คอปเตอร์บอกว่ารถหายจริงเหรอ What happened โทมัสเหรอ โทมัสโทมัสก็มา โทมัสลบรถเหรอ อ๋อ ให้เดินเหรอ ก็งง อ๋อ เพราะตรงนี้รถมันเข้าไม่ได้มั้ง งงมาก มาค่ะคอยคิดถึงแต่เจ้า เย้ คนเก่ง มาเลยค่ะ เชิญอสูรนั่งค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะเหล่าอสูร เดี๋ยวเราจะสร้างโต๊ะเพิ่มให้พอดูรู้แล้วว่าโต๊ะไม่พอ มีโต๊ะแบบ special ด้วยนะคะ โต๊ะแบบ special อสูรเชิญนั่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเสิร์ฟอาหารให้นะคะ ทุกคลิปต้องมีอาหารให้เหล่าอสูรนี่ อสูรกินเค้กได้ไหม บอกมา อสูรชอบกินเค้กไหม ไม่ชอบก็ต้องชอบ ทุกคนมากินอาหารก่อนนะ แล้วค่อยไปเล่นกันนะ เดี๋ยวหิวนะ ขอโทษค่ะ เผลอยุบโต๊ะ เผลอยุบยุบโต๊ะ นี่ อสูรมากินอาหารก่อนเด้อ อสูรไม่มีใครฟังเลย อันนี้ไอศครีม อสูรนะคะ โอ้โห ตอนนี้ไม่มีคนนั่งเลยอะอสูรสมาธิสั้น งงมาก อสูรลูก น้องบอกเอ้ย แคปเทนทำได้ยังไง แคปเทนบินได้ <laughs> โอ้ย อสูรวุ่นวายเหมือนตายมาเลยว่า อร่อยไหมคะ เดี๋ยวถามก่อน อร่อยไหมคะ อสูร น้องคิมบอกว่าอะไรอะโทษค่ะมือสั่น จริงเหรอ เป็นอะไรอะมือสั่นทำไมอะซื้อท่ามานะคะ เนี่ยท่า โอ้โห แคปเทนอลังการมากเลยอะทุกคนดู เจ้าคือโซดาป๊อป เจ้าคือโซดาป๊อป เฮ้ อยากจะรู้พูดแบบนี้ถูกต้องไหม เอ้า โยกว้างขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากลางเขาเดินมาเฮ้ยาลามาและยองแล้วก็ลงและยองแล้วอย่าเฮ้เอ้าอยากกินน้ำลำไยน้ำลำไยละย้อยรถยาเอากล้วยตานีไปวีเหี่ยวแล้ววีเดียวหิววีเหี่ยวไปหิววีเหี่ยวมา ว้าวชาวฟัดฟัดฟักกินฟัดฟัดปักปักปักฟักขาวจับเขียวก้าวขวาความเช้าจับขาวก้มก้มก้มความจับขาวไก่หมูมุกกุ้งหูอุตุ้มตุนอุ่นหมูมุกกุ้งปลาเก๋าสู้ซ่าไปฉะเชิงเทรามาเฉาจิงเช้ามาหายมูนิ่งเอาเฮ้ยยังไม่ได้ปิดคลิปน้องมายืนปิดคลิปกันแล้วงงมากปิดคลิปก็ได้โอเคทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเดินขบวนพาเหรดดาบพิฆาตอสูรในวันนี้นะคะสนุกสนานกันเลยทีเดียวเชียวนะคะใครอยากให้พี่ริต้ามาทำขบวนพาเหรดอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกที่ด้านล่างได้เลยนะคะโอเคค่ะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งจิ้มจิ้มเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะแล้วก็ฝ่ายจีและ TikTok นะคะริต้าสกอร์คิทแคทเพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทตรงหน้าโปรไฟล์ที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์ survey ว่าที่พี่ริต้านั่นเองนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบา ย